อะไรนะ ครับ ครับผมก็ ตื่นเต้นมากๆครับจริงๆแบบว่าไม่ได้เป็น งานของตัวเองอย่างเงี้ยนานแล้วฮะก็อันนี้ก็เป็นงาน เขาเรียกนะ โปรโมทเพลงครั้งแรกของทอมนะครับผมก็ ด้วยชื่อเพลงว่า Mr. C นะครับวันนี้ก็เปิดให้แฟนๆได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ได้มาโชว์แสดงสดครั้งแรกนะครับที่แบบเจอแฟนๆเยอะขนาดนี้ ครับการทำงาน Mr. C ครับจริงโห จริงๆมันก่อนจะเกิดเพลง Mr. C นี่มันนานมากๆเลยครับเพราะว่าตัวเพลงตัวโครงเพลงแล้วก็การที่จะมาทำเพลงเนี้ยจริงๆคุยกันไว้นานมากแล้วครับแล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนมันเข้าที่กลมกล่อมกว่าจะได้เป็นเพลงที่มันเป็นแบบต้นฉบับตัว master ที่ออกมาปล่อยให้แบบทุกคนฟังคือใช้เวลานานพอสมควรเลยครับเพราะว่ามันมีเรื่องของการแก้ไขแบบทำนองเพลงแล้วก็ตัวคำร้องที่มันแบบรู้สึกว่าช่วงแรกมันยังแบบไม่เข้าที่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนปรับไปปรับมาก็ได้เป็นพี่ท็อปซิน็อปซี่เข้ามา featuring ด้วยแล้วก็ทำให้เพลงมันกลมขึ้น
พี่เรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ส่วนร่วมของทอมครั้งแรกจริงๆ ทอมก็เคยร้องเพลงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับแล้วก็ ตัวพี่ออฟเขาก็ถามว่าทอมอยากทำเพลงแนวไหนแต่ว่าทอมไม่รู้เลยว่าทอมจะทำเพลงแนวไหนอะไรเงี้ยทอมก็เลยแบบแต่มันมีเสียงเพลงในหัวอยู่เป็น sound ดนตรีแบบกีตาร์อะไรเงี้ยครับทอมไม่รู้ทอมจะทำสไตล์ไหนแต่ทอมแบบทอมแค่ชอบเมโลดี้กีตาร์เสียงทอมก็แบบส่งให้พี่ออฟบอกว่าอยากให้เอาตัว sound เพลงเนี้ยเข้าไปประกอบในเพลงที่แบบจะเป็นซิงเกิลแรกของทอมที่แบบฐานะศิลปินด้วยก็ แล้วก็ปรับไปปรับมาฟังมาตอนแรกคือแบบโหชอบมากเลยครับแบบถูกใจมากๆแล้วก็เป็นตัว พอฟังแล้วเนี่ยปรึกษาหลายๆคนเขาก็บอกมันเป็นเฉพาะกลุ่มเกินไปแบบมันอาจจะแบบว่า แบบคนที่ฟังเขาอาจจะแบบยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ก็เลยแบบปรับไปปรับมาจนกลายเป็นเวอร์ชันปัจจุบัน
ใช้เวลาค่อนข้างนาน
นานแล้ว เพราะว่าเนี่ยแหละครับปรับไปปรับมาเนี่ยมันแบบไม่รู้จะยังไม่เข้าที่สักทีอะไรเงี้ยจริงๆถูกใจทอมแต่ไม่ถูกใจคนอื่นเลย
feedback จากแฟนๆค่อนข้างดีเลยกับงานนี้
ใช่ครับก็เหมือนยังไงฮะแบบแฟนๆก็ดูชอบ Cheer Up แล้วก็เหมือนกับดูชอบ เพลงที่เป็น ทอมจริงๆเหมือนกับตัวเพลงมันก็จะมีดนตรีที่มันชิลๆฟังริมทะเลได้แล้วก็เศร้าๆนิดนึงแต่แบบไม่ได้เศร้าจนแบบ อะไรนะ deep down จะมี sound ดนตรีที่มันสว่างๆแล้วฟังสบายอยู่ อะไรนะฮะ
ศิลปิน
โอ้ดีเลยครับพี่ท็อปคือเขาเรียกอะไรนะจริงๆผมเป็นคนที่แบบ เวลาไปร่วมงานกับใครเนี่ยผมจะเกรงทุกคนเลยแล้วก็คือแบบพี่ท็อปเขาตอนเจอตัวจริงคือจริงๆผมเป็นแฟนคลับเขามาก่อนหมายความว่า ผมติดตามมาตั้งแต่แบบในรายการ The Rapper หรืออะไรเงี้ยฮะแล้วก็เหมือนชื่นชอบ rhyme ของเขามากๆแล้วก็สไตล์วิธีการร้องของเขาเพลงแต่ละเพลงหลายๆเพลงของเขาคือแบบถูกแบบจริตกับสไตล์เขามากๆแล้วก็แบบ มีโอกาสได้แบบว่ามาเจอกันครั้งแรกก็โอ้แอบเกรงนิดนึงเพราะว่าเราก็แบบเหมือนติดตามเขามาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็พอเจอปุ๊บก็ตัวจริงคือเขาแบบเขา flow มากแบบว่าแบบ enjoy มากแล้วก็แบบ relax มากแบบทำให้ทอมรู้สึกแบบ chill ด้วยแล้วก็คุยดีใช่ก็เลยแบบว่าบังเอิญแบบมีโอกาสได้ไปถามแบบเขาเรียกอะไรนะคนที่แบบทำเพลงมาก่อนมีโอกาสที่จะแบบ มีประสบการณ์ในการทำเพลงมาก่อนก็ถามเขาว่าแบบ พี่แต่งเพลงแบบ แรปนี่มันแต่งยากไหมหรือว่าแบบ rhyme มันเป็นยังไงมันแบบวิธีการแต่งมันยากไหมก็แบบแชร์กันแล้วก็คุยกัน
จริงๆแบบเซอร์ไพรส์มากว่าพี่ทอมแบบแรปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ชอบพี่ทอมคือชอบอะไร
จริงๆทอมก็ฟังเพลงหลายแนวครับหมายถึงว่าเรา เขาเรียกอะไรมีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยแล้วก็เหมือนการร้องเพลงมันก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆตามสไตล์ต่างๆเนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้ฟังหลายๆเพลงแล้วก็ เหมือนตัวเองก็ไม่ได้ฟังเจาะจงเฉพาะกลุ่มว่าจะเป็นแบบกลุ่มนี้ตลอดเวลาแล้วก็พยายามหา reference ใหม่ๆหรือว่าสไตล์ใหม่ๆแล้วก็ฝึกวิธีการร้องด้วยครับก็เลยแบบ ค่อนข้างจะฟังหลาย
พูดถึง MV ก็เป็นภาพสวยมากเลย
โอ้ยใช่ครับแต่ว่าทีมงานทุกคนตั้งใจกันมาก แล้วก็ตอนที่ทอมดูนะทอมรู้สึกว่ามันสวยจริงหมายถึงแบบเขาก็เหมาะแล้วครับเพราะว่าเหมือนทีมงานทุกคนเขาตั้งใจจริงๆครับเขาดูแบบจัดแสงดูแบบปราณีตกับการแบบพิถีพิถันในการถ่าย
ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่ทอมรู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะ ใช่ใช่ใช่ก็ดีมากครับตอนนี้ก็ทะลุล้านแล้วครับก็1.3 ล้านแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบติดตามแล้วก็ ให้การตอบรับแบบอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เหมือนผ่านไปผ่านมาแล้วก็แบบแวะเข้ามาฟังเพลงของทอม MrSeaShowcase นะครับก็ดีใจมากๆครับถึงล้านแล้วครับ
มีแผนซิงเกิลที่สองไหมคะพี่ทอมแผนซิงเกิลที่สอง
อะไรนะครับ ซิงเกิลที่ 2จริงๆคุยกับพี่ออฟไปแล้วฮะก็เขาเรียกอะไรนะตอนแรกอะทอมไม่รู้ใช่ไหมว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่ว่า เหมือนขอแค่ได้มีส่วนในการแบบ แต่งหรือว่าจัดการมันนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่า คนก็จะบอกว่าเพลงทอมที่ทอมแบบอยากร้องอะมันอินดี้เกินไป ทอมก็เลย เพลงที่ 2เนี่ยจะอะไรก็ได้เอามาเลย mass mass มาเลยแบบอะไรเงี้ยแบบเขียนให้แบบเป็นเพลงช้าๆหรือเพลงเพราะๆหรือว่าอะไรที่คิดว่าทุกคนน่าจะฟังสบายผมก็จะลองร้องครับเพราะว่าผมได้ทำตามใจผมแล้ว
คือเหมือนแบบ คือเหมือนเพลงแรกคือตามใจตัวเองแบบเพลงต่อไปค่อยๆชอบผมว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เพลงที่ 2ก็คือยังไงก็ได้มาเลยพร้อม
แต่เพลงที่สองที่กำลังจะมาพี่ทอมก็จะมีส่วนร่วมในเพลงของเราใช่ไหม
คิดว่าน่าจะมีการคุยกันเหมือนกันครับแต่ว่าคงตอนนี้คือคงแบบชิลมากขึ้นกับการที่จะรับการร้อง
มีแนวไหนที่เราชอบไหมเพลงเนี้ยเราแบบจะออกแนวแบบ สไตล์แบบนี้ เพลงหน้าเราอยากทำเพลงสไตล์ที่เราชอบอยากทำ หรือมีคนคิดที่อยากจะ featuring ด้วยอีกไหม ยังไง
ครั้งหน้าเหรอครับเอาจริงๆนี่ตอนนี้คือผมตันมากๆกับการแบบกับการที่แบบว่าจะทำอะไรจะทำสไตล์ไหนอะแต่มันมี reference เป็นแบบเหมือนเพลงที่มัน เพลงก็ชิลอีกเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าเหมือนแบบอันเนี้ยผมจะกลายเป็นแบบว่าผมจะตามใจคนอื่นนะฮะผมจะแบบผมคิดว่าถ้าสมมติเพลงที่เขียนมาแล้วแบบเนื้อเสียงของผมหรือวิธีการร้องของผม มันเข้ากับตัวเพลงใหม่แล้วก็ทุกคนฟังง่ายมากขึ้นอ่ะผมก็เต็มใจที่จะร้องมาแล้วก็จะทำมันให้เต็มที่
ที่เราจะมีแบบ เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมคะที่เราก็แนว ดนตรี
อะไรนะครับ
จะมีแบบเล่นดนตรีด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เล่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่เก่งนะหมายถึงว่า ในอนาคตอาจจะมีเพราะว่าจริงๆอ่ะผมคิดไว้จะทำมันนานมากแล้วนะก่อนที่จะมาสัมภาษณ์อีกปี2 ปีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาส จริงอยากเล่นกีตาร์ร้องเพลงแบบสดๆเหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนก็ทำได้แค่แบบถ่ายลง IG Story อะไรเงี้ยเหมือนแบบชิลๆอ่ะได้ครับแต่ว่าถ้าสมมติถ้าเป็นพิธีตองหรือแบบอะไรจริงจริงจังๆแบบว่า เหมือนเป็นพิธีการอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับการเล่นกีตาร์ โอ้วันนี้ไม่มีครับวันนี้เป็นแบบว่าเป็นทีมงานเป็นแบบว่านักดนตรีเขามาช่วย
ถามเรื่องงานแสดงบ้างค่ะ
ครับผม
ตอนนี้แบบ Zomvivor
อะไรนะฮะ
Zomvivor ถึงไหนแล้วคะพี่
โอ้ Zomvivor ก็ใกล้จะถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าโอ้ถ่ายหนักมาก <laughs> วิ่งกันหัวกระเจิงหมด <laughs> ถ่ายแบบว่าก็ เขาเรียกไงนะ ชื่อก็บอก Zomvivor นะมันเป็นแบบหนังรักโรแมนติกอยู่แล้วอะ <laughs> แล้วก็วิ่งกันหัวฟูอยู่แล้วอะ
วิ่งขนาดไหนคะพี่
<laughs> ก็โอ้โหก็เจอซอมบี้อ่ะก็แบบว่าวิ่งกันหัวหมุนเลยฮะใช่
อุปสรรคในการถ่ายทำมีไหมช่วงนี้เพราะด้วยอากาศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ โอ้ ของทอมยังไม่ได้เจอแบบกลางแจ้งมันก็แบบ ยังเป็นชิลๆอยู่ข้างในเป็น outdoor อยู่เอ้ยเป็น indoor อยู่แล้วก็แบบว่า แต่อุปสรรคในการถ่ายทำมันน่าจะเป็นเรื่องของ เหมือนศัพท์เทคนิคหรือว่า แบบอารมณ์ที่มันแบบ ตกใจกับการแบบเจอซอมบี้เลย
วันนี้ หนังจะได้ดูตอนไหนคะ
อันนี้ผมทราบเลยมันน่าจะเป็นเรื่องของหลังบ้านครับแต่ว่าก็ที่ได้ยินมาก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเพราะว่ามันอีกไม่กี่คิวเองถ่ายทำก็จะเสร็จแล้ว
ฝากงานฝากซิงเกิลฝากงานวันนี้เลย
ครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพลง Mr. C นะครับผมตอนนี้ก็1 ล้านวิวแล้วนะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามก็ได้นะครับทาง YouTube Channel นะครับหรือว่าสามารถโหลดนะครับได้ทุก streaming platform นะครับ สามารถรับชม MV นะครับได้ที่ DMD Music นะครับใน YouTube Channel นะครับผมก็ ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้แบบดีใจมากครับที่แบบแฟนๆทุกคนได้มาเจอกันแล้วก็มาร้องเพลงมาฟังเพลงสดๆกันของนะครับแล้วก็ฝากผลงานเพลงเอ้ยผลงานซีรีส์ของผมนะครับผมก็ Zomvivor นะครับกำลังถ่ายทำอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแต่จริงๆจะมีซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องนะครับแต่ว่าขออุบไว้ก่อน ก็ เป็นซีรีส์ของนอกค่ายนะครับก็ไปกับน้องเน็ตธีรภพนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
แต่งหรือยัง แต่งหรือยัง
ยัง แต่ว่าเหมือนเขาให้อุบไปก่อนได้ใช่แต่ผมก็เปรยๆนิดนึง ครับผมฝากติดตามนะครับ
แล้วลงมานิดนึงโอเค